สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คนเราไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ หากใจห่างหนทางจะห่างไกลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดต่อวิดีโอในคลิปนี้กันเลยครับ อันดับแรกก็นำวิดีโอลงมาที่ track ก่อนนะครับสำหรับใครที่มีคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับคลิปวิดีโอก็ได้ตัดออกมาแล้วนะครับ ก็เอาส่วนที่ต้องการนะครับผม คอนเซปต์ในการตัดต่อวิดีโอรวมร่างนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการ snapshot นะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการไป remove background ออกนะครับ ขั้นตอนที่ สาม ก็จะเป็นการนำภาพที่ remove background แล้วมาวางใน track วิดีโอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ ก็มาที่ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการ snapshot การ snapshot ก็คือการถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ก็คือมาคลิก snapshot ตรงนี้นะครับที่รูปกล้องเนี่ย วิธี snapshot นะครับ การ snapshot เนี้ยมันต้องจดจำเวลาด้วยนะครับ ว่าเรา snapshot ตรงเวลาที่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าทำตามวิธีที่ผมแนะนำจะง่ายกว่านะครับ ซึ่งจะใช้ marker เข้ามาช่วยในการ snapshot ในคลิปตัวอย่างนี้ก็จะทราบเวลาดีอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องการ snapshot ตรงไหนก็มาคลิกซ้ายตรงเวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เวลาที่ต้องการ snapshot ลงไปนะครับผม เวลาแรกจะใช้เวลาที่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก แล้วก็คลิก Enter ที่แป้นพิมพ์นะครับ อ่ากรรไกรก็จะวิ่งมาตรงเวลาที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องทำ mark ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำขั้นตอนที่ สาม ได้สะดวกนะครับ การ mark นั้นจะ mark ที่ไทม์ไลน์ก็ได้นะครับผม หรือ mark ที่วิดีโอก็ได้นะครับ ในที่นี้จะแนะนำให้ mark ที่ตัววิดีโอนะครับ ก่อน mark ก็คือคลิกซ้ายที่วิดีโอนะครับ อ่า เพื่อเลือกวิดีโอ แล้วก็มาคลิก marker ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไป โอเคนะครับ marker ก็จะวิ่งมาตรงจุดที่เราต้องการ เสร็จแล้วนะครับก็ให้มาคลิก snapshot ตรงรูปกล้องเนี่ยนะครับ เพื่อถ่ายรูปนะครับผมคลิกซ้ายเข้าไปก็จะเห็น snapshot มาวางที่พื้นที่ของ media เรียบร้อยนะครับผม ต่อมาก็จุด snapshot จุดที่สองนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็เลือกเวลาที่เราต้องการนะครับผม จุด snapshot ที่สองก็คือ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง กด enter นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายเลือกตรงวิดีโอ แล้วก็มาคลิกตัว marker นะครับ ก็ marker ก็วิ่งมาที่จุดที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาคลิก snapshot ต่อมาจุดที่สาม สิบ สิบสอง enter คลิกเลือกที่วิดีโอ แล้วก็มาคลิก marker นะครับผม แล้วก็คลิก snapshot ต่อมาจุดที่สาม สิบสอง สิบแปด ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ คลิกแล้วก็มาคลิก snapshot ขั้นตอนแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่สองก็คือการไป remove background นะครับสำหรับใครที่ไม่มีโปรแกรมช่วยก็ให้ไปใช้โปรแกรมฟรีได้นะครับ โดยมาที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า remove background นะครับ หรือ remove บี จี นั่นเองนะครับ ผมใช้บ่อยนะครับ คลิกเข้าไปมันก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ จากนั้นก็มาที่นี่เลยนะครับ remove background from image นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปหน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็มาคลิกตรงนี้นะครับ Upload Image Image อย่างเดียวนะครับ วิดีโอไม่ได้ วิธีเข้าไปหา Snapshot นะครับ โฟลเดอร์ Wondershare filmora เก้า อยู่ตรงไหนก็คลิกที่นั่นนะครับ ของผมมันอยู่ที่ Document นะครับผม ในที่นี้นะครับสามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ในที่นี้จะแนะนำสำหรับใครที่ค้นหาไม่เจอนะครับ ก็มาที่โฟลเดอร์ Wondershare นะครับผม ก็คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับนี่ Snapshot อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็เลือกหาภาพที่เรา Snapshot นะครับผม ภาพแรกก็เป็นภาพนี้ก็คลิกซ้ายเลือกนะครับ แล้วก็ Open โอเคนะครับ ก็รอสักพักครับผม อ่า เสร็จแล้วเราก็ได้ภาพที่ต้องการแล้วนะครับ ก็มาคลิกให้เครดิตเขาหน่อยนะครับ ก็คลิกซ้ายตรงนี้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็มาคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม จากนั้นก็เลื่อนขึ้นมาอัปโหลด Image ที่เหลือนะครับ ทำแบบนี้ทุก Snapshot นะครับผม จนครบทั้งหมดนะครับผม ในขั้นตอนที่สองก็ถือว่าเสร็จนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอ remove background ที่เหลือต่อนะครับ ภาพ Snapshot ที่เรา remove background ออกแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ Drive นะครับ ก็มาหาที่ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ย ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ เนี่ย ก็จะเห็นภาพที่เรา remove background อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาขั้นตอนที่สามนะครับ ก็เป็นการวางภาพ snapshot นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม วิธีการนำภาพ snapshot เข้ามาก็คือมาคลิกซ้ายตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ อ่า ก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับผม ก็นำภาพ snapshot ทั้งสี่นะครับ ลากคลุมแล้วก็ Open เลยนะครับ ก็จะมาทั้งหมดพร้อมกันเลยนะครับผม ต่อมาก็เลื่อนกรรไกรหาจุดวางนะครับผม ถ้าไม่มั่นใจว่าเป๊ะหรือเปล่านะครับ ก็สามารถขยายไทม์ไลน์ออกแบบนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนกรรไกรมาให้ตรงจุดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาหาภาพแรกนะครับ ภาพแรกก็คือภาพนี้นะครับ มันจะมีหมายเลขบอกอยู่นะ เจ็ด แปด เก้า นะครับ สิบ วิธีการนำภาพลงมาก็คือคลิกซ้ายค้างแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วลากลงมาเลยนะครับผม แล้วก็วางเลยนะครับ การตัดส่วนที่เกินออกนะครับ จะใช้วิธีร่นหรือตัดก็ได้นะครับ ก่อนจะตัดก็มาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกซ้ายเพื่อล็อกแทร็กวิดีโอล่างนะครับ แล้วคลิกกรรไกรนะครับ ตัดตรงนี้ออก โอเค แล้วก็มาคลิกทิ้งส่วนที่เหลือตรงนี้ได้นะครับ ที่ถังขยะคลิกซ้ายเข้าไป โอเค ต่อมาภาพที่สองนะครับ ก็ทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม ยืดไทม์ไลน์ออกนะครับ เพื่อที่เราจะวางได้แม่นยำ snapshot ที่สองก็คลิกลากลงมาเลยนะครับ จะเห็นว่า snapshot อันที่สองเนี่ยมันสั้นไปนะครับ ไม่ตรงจุดแล้วก็ขยายออกนะครับ เพื่อที่จะมายืดภาพนี้นะครับ ก็คลิกซ้ายเลือก แล้วก็วางเมาส์ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดให้มาชนเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ แล้วก็ปล่อย โอเคนะครับ ต่อมาภาพ snapshot ที่สาม เลื่อนมาวาง ก็คือภาพนี้นะครับ ลากลงมาเลยอ่าแล้วก็ยืดเพื่อให้ตรงกับจุดที่เรา mark ไว้นะครับ ต่อมาภาพ snapshot ที่สี่ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากลงมาเช่นเดิมนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายเลือกแล้วก็ยืดออกนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ snap กรรไกรเนี่ยลากให้ดูภาพแต่ละภาพนะครับอ่าก็จะมีภาพอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าจุดเริ่มต้นของวิดีโอเราก็จะเห็นหน้าตาวิดีโอเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะอ่าก็จะได้ภาพออกมาแบบนี้นะครับ ก็ลองไปตัดต่อวิดีโอแบบนี้ดูนะครับผมคนเรานะครับไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ หนทางจะใกล้หรือไกลมันอยู่ที่ใจเราเองนะครับผมได้โปรดรับการขอบคุณจากผม Water Green สวัสดีครับผม